สวัสดีเช้าเช้า FC เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ มาทำการ เลี้ยงเจ้าที่ เจ้านานะครับ มาเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้านาหลังจากที่เกี่ยวข้าวนาปังเสร็จ ก็จะลงทำนาปีต่อนะครับ ก็จะพามาดู ชมสวนยูคา นะครับสวยๆ อายุ 3 เดือนกว่าก็มี 4 เดือน 5 เดือนก็มี นะครับ บนคันนาก็ 6 เดือน นี่ฮะสภาพ K7 บริเวณที่ผมพาเดินชมอยู่เนี่ยขนาดทำคลิป เป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาเก่าผม เป็นทุ่งนาเก่านะครับ ผมก็เปลี่ยนมาเป็น นาเป็นสวนยูคา นะครับ จุดประกายของผม ในการปลูกยูคาเนี่ยครั้งแรกๆก็คือผมปลูกบนคันนาก่อน นะ ปลูกบนคันนาก่อน ผมเห็นว่ามันเป็นเงิน นะครับ เราปล่อยพื้นที่ว่างเดินไปเดินมา ตัดหญ้านะครับ ก็เสียประโยชน์ไปเฉยๆ เนี่ยบนคันนาเก่าผม เป็นทุ่งนาเก่านะครับเปลี่ยนจากนาเป็น สวนยูคา นี่แหละครับ สวย สูง 5-6 เมตรนะครับ K7 ผมเน้น K7 นะครับเพราะว่า K7 เขา ไปได้ทุกพื้นที่ นะครับโตไว น้ำหนักดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ต่ำที่สูง K7 ได้หมดนะครับ ไม่เหมือนพวก K62 K62 มันก็จะเป็นที่โคก ลงที่ต่ำไม่ได้เนาะ เพราะส่วนมากมันจะโค่นแล้วก็กระแด้งเจอน้ำมันจะกระแด้ง K62 K7 ได้ทุกพื้นที่ เนี่ยนี่ผมปลูกบนคันนานะครับปลูกครั้งแรก ผมปลูกคนเดียว เกือบ 2,000 ต้นปลูกอยู่เดือนกว่า 2 เดือน กำจัดหญ้าแล้วก็ขุดปลูกคนเดียวปลูกไปเรื่อยๆ ผมเห็นว่ามันสวยโตไว แล้วก็เป็นรายได้ด้วย นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ โละจากทุ่งนา มาเป็นสวนยูคานะครับ เป็นการปลูกช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวานะครับ สวยงามครับ FC ถึงจะมีหญ้าขึ้นรกๆอย่างนี้มันก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับเพราะยูคาเราโตแล้ว พอถึงนั้นเราก็เอายาดูดซึมไปฉีดก็ได้ นะครับถ้าใครอยากให้เตียนนะ อยากให้มันโล่ง หลายๆคลิปที่ทำไปนะครับที่เอาลงให้ FC ได้ดูได้ชมกัน ก็มี FC ต่างจังหวัดถามมามากนะครับถามมาซื้อพันธุ์ ต้องการพันธุ์ไปปลูกนะ ก็แถวอีสานเนี่ยเยอะ ขณะที่ผมทำคลิปนี่ ก็ยังมี FC จากทาง สกลนคร มหาสารคามนะครับมหาสารคามก็โทรมา ต้องการสาย พันธุ์ยูคา K7 เนื้อที่5ไร่ เป็นการ จัดส่งนะครับทางไปรษณีย์ถ้าแบบนี้นะครับทางต่างจังหวัด จัดส่งทางไปรษณีย์ ครับก็อย่างที่ พูดเมื่อสักครู่นะครับก็คือจัดส่งทางไปรษณีย์ ก็ให้ทาง FC เนี่ยหรือว่า เกษตรกรไปรับที่ไปรษณีย์นะครับเป็นการเช่าโลนะครับเขาเรียกเช่าโลถ้าภาษาบ้านเราก็คือ เช่าเหมากงนะครับ กงหนึ่งก็จะใส่ได้อยู่ประมาณสัก 2,000 ต้น กงหนึ่งนะครับ ก็ขอ เรียนให้กับเกษตรกร หรือว่า FC ได้รับทราบนะครับ จัดส่งได้นะครับ จัดส่งได้ เพียงแต่ว่ามันมีค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เกษตรกรหรือว่า FC ต่างจังหวัดสนใจก็ ทักมานะครับโทรมาคุยกัน เพื่อก็ปรึกไม่ถึงไม่เอาพันธุ์ก็ปรึกษาได้นะครับ มาสอบถามได้ว่าการปลูกยูคาในพื้นที่ของท่านเนี่ย มันจะปลูกได้ไหมนะครับ ยังไงก็ขอฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทางช่อง YouTube ทาง Facebook Fanpage นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ที่ ได้ ทักทายมานะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นทาง ภาคเหนือภาคอีสาน นะครับ ภาคกลางเป็นบางส่วนนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับคือจังหวัดสระแก้วเนี่ย เป็นพื้นที่ ที่ปลูกยูคาเป็นลำดับต้นๆของเมืองไทย นะครับของประเทศไทยเพราะว่าอะไรเพราะว่า บริษัทที่ นำวัตถุดิบจาก ต้นยูคาที่เราไปขายเนี่ยเขาก็จะเป็นโรงงานใหญ่ ของอันดับหนึ่งของประเทศ อยู่ที่ 3 มูล 4หรือว่าปราจีนบุรีนะครับเป็นเขตติดต่อระหว่างสระแก้วกับปราจีนนะครับ ก็ต้อง บอกกันอย่างนี้นะครับ ทางแถวภาคเหนือภาคอีสานภาคอื่นก็จะเป็นจุดรับซื้อนะครับเป็นจุดรายย่อย ของโรงงานของบริษัทนะครับ นี้ปลูก ประมาณปลายเดือนกุมภานะครับปลูกปลายเดือนกุมภาตรงนี้ ก็สวยงามตามกาลเวลาของมันนะครับ หรือว่าใครลูกค้าหรือว่า FC นะครับจากต่างจังหวัด อยาก จะมารับเองนะครับอยากจะมารับกล้าเองก็ได้นะครับ ถ้ามาได้ก็คือถือว่ามาเที่ยวนะครับถือว่ามาเที่ยวโรงเกลือ มาเที่ยว จังหวัดสระแก้วแล้วก็ขากลับก็ติด กล้าพันธุ์ไป นะครับ บางคน อาจจะยังไม่ทันเคยมาเที่ยวก็ได้นะครับ ก็มาเยี่ยมเยือนกัน มาดูแปลงก็ได้นะครับก็มีนะครับ FC ที่ติดต่ออยากจะมาดูแปลงเพียงแต่ว่า รอเวลา FC ว่างเนาะ จะมาดูงานว่างั้นเถอะพูดง่ายๆ เพราะบางคนก็อาจจะไม่มั่นใจ ว่าพื้นที่ของตัวเองนี่มันจะเหมาะสมไหมก็อยากจะมาดูพื้นที่ของผม เป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไป เปรียบเทียบกับที่ตัวเอง นะ จริงๆยูคามันได้ทุกระบบนะครับทุกพื้นที่ ที่ต่ำที่สูง ดินเปรี้ยวดินเป็นกรดเป็นด่างได้หมดครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ